ผมส่วนใหญ่จะดูนิยายที่ดัดแปลงแล้วไปทำเป็นบทภาพยนตร์นะครับ แล้วก็ดูเป็นหนังไป
BAREBOOK Special เล่มนี้พี่นภพรชำนิอยากแนะนำให้ Gen Z อ่าน ต้อนรับปี 2026
แล้วมีหนังหลายเรื่องนะครับที่ พอดูเสร็จแล้วเนี่ยอยากจะกลับมาอ่านหนังสือนะครับอย่างเช่น Lord of the Rings อย่างเงี้ยนะครับ แต่พอไปถามภรรยาเนี่ยภรรยาบอกโอ้อ่านยากมากเพราะเป็นภาษาโบราณนะครับ ก็เลยไม่ได้อ่านสักทีนะครับหนังสืออีกเรื่องหนึ่งที่อ่านแล้วนะครับนอกจากThe Lord of the Rings นะครับ ซึ่งเป็นภาษาโบราณเก่าแก่มาก ซึ่ง ไม่แนะนำนะครับว่าให้อ่านแล้วมันอาจจะเกิดความมึนงงได้ ก็มีเรื่องดูนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งแบ่งเป็นแบบ6ภาคหรือไงเนี่ยมันน่าสนใจมากที่ น้องๆจะได้ไปอ่าน นิยายไซไฟครับซึ่งปัจจุบันนี้อาจจะไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่ แต่ในอดีตที่ผมโตมาเนี่ยมันคือการสร้างจินตนาการให้กับพวกเรา ในสมัยก่อนที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์กราฟิก ในสมัยก่อนที่ยังไม่มีAI นะครับไม่สามารถ generate ภาพต่างๆ ขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้ได้เนี่ย อาศัยจินตนาการล้วนๆ แล้วคิดดูสิว่ามัน pure แค่ไหน มันบริสุทธิ์แค่ไหน ถ้าถึงในยุคนี้นะครับพี่ก็เชื่อว่าน้องๆน่าจะต้องหานิยายบางอย่างที่เป็นเกี่ยวกับจิตวิญญาณ เกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ เพราะว่าทุกวันนี้เราจะลืมความเป็นมนุษย์ไปซะหมดละนะครับลองไปหานิยายง่ายๆ อย่างเช่นคุณชาติกอบจิตตินะครับ ที่เขียนเรื่องคำพิพากษาเนี่ยโอ้มันเป็นนิยายที่ไม่ใช่นิยายเลยมันเป็นเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยสมัยไม่เกิน 50 ปีที่ผ่านมานะก็จะได้เห็นความ โห คับแค้นข้องใจของคนในสังคม หมู่บ้านเล็กๆ ที่สามารถกดดันให้คนคนหนึ่งหรือว่าคนอีกหลายๆคนได้ ถึงขีดสุดนะครับและนั่นนะคือ การบ่มเพาะของความเป็นมนุษย์ ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และก็ความจุดยืนทางความคิดในสังคมด้วยครับหาตัวตนตัวเองให้เจอครับผ่านการอ่านหนังสือเหล่านี้โชคดีครับผม